เช่นเดียวกับในพื้นที่ EEC นะคะเพราะว่าปัญหาภัยแล้งก็เกิดจากเรื่องของการใช้น้ำนะคะทำให้ต้องมีการบริหารจัดการเพื่อสามารถผ่านพ้นช่วงภัยแล้งนี้ไปได้ค่ะ โดยทางด้านของนางนฤมลพินโยสินวัฒน์นะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นห่วงใยสถานการณ์น้ำและติดตามความคืบหน้าการบริหารจัดการน้ำในเขต EEC อย่างต่อเนื่องซึ่งสทนช.นะคะได้รายงานให้กับความช่วยเหลือในพื้นที่ประสบภัยแล้งพื้นที่ภาคตะวันออกว่ากรมชลประทานและ East Water นั้นสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำประแสเพื่อไปลงยังอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลและอ่างเก็บน้ำคลองใหญ่แล้วโดยกรมชลประทานนั้นสูบผันน้ำประแสคลองใหญ่เต็มกำลัง 6 เครื่องปริมาณน้ำ 300,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันระบายลงคลองน้ำแดง 120,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะและไปลงอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล 180,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่ง East Water เองก็สูบผันน้ำของอ่างประแสอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเต็มกำลัง 6 เครื่องนะคะเช่นเดียวกันด้วยนะคะซึ่งก็จะช่วยให้สถานการณ์จังหวัดระยองดีขึ้นและสนับสนุนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกให้เพียงพอในช่วงฤดูก่อนฝนนี้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะต้องมีการติดตามการบริหารจัดการอย่างใกล้ชิดด้วยการเชื่อมโยงเครือข่ายอ่างเก็บน้ำในพื้นที่นำแหล่งน้ำเอกชนมาเสริมในระบบเพิ่มเติมรวมทั้งรณรงค์ใช้มาตรการ 3R ก็คือ Reduce Reuse และ Recycle เพื่อนำน้ำกลับมาใช้ซ้ำและให้มีน้ำเพียงพอด้วยโดยสาเหตุหลักก็มาจากปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมากนะคะบางพื้นที่นี่นะคะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึงเกือบ40%ค่ะทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆมีไม่เพียงพอใช้ในอุตสาหกรรมหรือกิจกรรมทางการท่องเที่ยวในพื้นที่ซึ่งก็ต้องขอให้ใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่ายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ส่วนใครอยากติดตามรายการแบบสดๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook TNN Live นะคะ หรือว่าตามช่องทางที่คุณผู้ชมสะดวกนะคะ เราขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้แล้วค่ะ